เป็นเรื่องที่ทางประชาชนเนี่ยจะต้องทำการศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบและดูกันให้ชัดเจนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นวาทกรรมทางการเมืองหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
คือปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยขณะนี้คือถ้าถามว่าไอ้การที่จะให้มีการดำเนินการเนี่ยแยกระหว่าง good bank กับ bad bank นะฮะ
ค่ะ
โดยมีเอกชนเนี่ยนะฮะมาซื้อหนี้เสียออกไปแล้วไปทำการบริหารเนี่ยนะฮะมันมีระบบที่ทำกันได้อยู่แล้วนะนะฮะไอตัวไอไอไอ bad bank อันนี้เนี่ยนะฮะไอตัวบริษัทเนี่ยที่มีการที่มีการ ที่มีการไอดำเนินการอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาดำเนินการเนี่ยในเชิงธุรกิจนะหมายความว่าเขาต้องการที่จะทำทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะซื้อมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มาโอนอ่อนผ่อนปลนนะ
อืม
ไม่ได้มาทำให้มีการชำระหนี้แบบย่อหย่อนนะฮะเป็นไปตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้อะไรมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะกฎกติกาปัจจุบันเนี่ยทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ผมดูแล้วมันไม่ตรงกับที่ท่านอดีตท่านนายกทักษิณท่านพูด
ค่ะ
อืม
ที่ท่านพูดเนี่ยนะฮะเน้นไปในเรื่องของการเหมือนกับว่านำเสนอแนวคิดเนี่ยนะฮะที่จะให้มีการเรียกว่าเรียกว่าเปิดชีวิตใหม่นะฮะ
อืม
อืม
ให้โอกาสใหม่เนี่ยให้แก่ไอ้ทางไอ้ลูกหนี้เนี่ยมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ลักษณะอย่างนี้มันเหมือนกับมันมีความจำเป็นจะต้องเอาเครดิตของภาคทางการของรัฐเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เข้ามาเข้ามาบังเข้ามาอยู่เบื้องหลังอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ลักษณะของการแยก good bank bad bank ตามปกตินะครับ
ค่ะ คุณ คุณธีรชัยคะ ถ้า ถ้าเกิดมองว่าถ้าเกิดว่าตีความตามที่คุณทักษิณพูดเลยนะ คือให้เอกชนเป็นคนดำเนินการไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท ในความเป็นไปได้เนี่ย มัน มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ แค่ไหนนะคะ ในทางปฏิบัตินะคะ
ถ้าใช้เงินเอกชนเลยเนี่ยนะฮะและเป็นเอกชนที่เขาต้องเน้นในการทำกำไรให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยนะฮะโอกาสเป็นไปได้มันคือศูนย์เลยมันเป็นไปไม่ได้เลยอันนี้เป็นความคิดที่จะต้องดำเนินการเนี่ยโดยเป็นนโยบายของรัฐเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ อืม ถ้าเกิดเป็นนโยบายของรัฐ นั่น นั่นหมายความว่ารัฐก็ต้องเป็นคนค้ำประกัน หรือว่ารัฐจะต้องออกมาใช้งบประมาณใช้เงินภาษีในการช่วยอีกส่วนหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับรัฐจะต้องเอาเครดิตตัวเองเนี่ยเข้าไปเสริมนะไม่ว่าจะเป็นโดยการค้ำประกันโดยการที่จะสนับสนุนอะไรบางอย่างและสุดท้ายเนี่ยก็คือมันจะตกมาเป็นภาระหนี้สาธารณะนะฮะ
อืมค่ะ
ของประชาชนทั้งประเทศมันจะตกเป็นภาระต่องบประมาณเนี่ยในอนาคตนะฮะอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่คุณธีรชัยเคยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำอย่างนี้มันก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อวิกฤตปี สี่สิบ เนี่ยตอนนั้นเราก็มีบริหารสินทรัพย์ขึ้นมาที่จัดการหนี้เสีย ซึ่งถ้าเกิดว่ามาเทียบกับปัจจุบันในตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้กับตอนนู้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน และเกิดสมมติเราใช้โมเดลอย่างนั้นมาทำเนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ไอ้โมเดลเนี่ยนะฮะตอนที่เกิดวิกฤตตอนนั้นเนี่ยผมยังจำได้ว่าเป็น ไอเดียของท่านนายกทักษิณเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่ท่านให้ตั้งองค์กรเนี่ยนะฮะบริหารสินทรัพย์เนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยใช้คำว่าบสท คือบรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทยเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีการแยกเอา ลูกหนี้ที่มีปัญหาเนี่ยออกไป ทำการ ทำการวิเคราะห์นะฮะทำการบริหารเนี่ยแล้ว ถ้าหากว่าดูแล้วเขามีความสามารถในการชำระหนี้ได้แค่ไหนอย่างไรก็มีการ ลดหย่อนนะฮะภาระในการชำระหนี้ลงไปให้มันสอดคล้องแต่ไอ้ตรงนั้นเนี่ยที่ทำได้เนี่ยมันเป็นลูกหนี้ไม่ใช่ลูกหนี้บุคคลธรรมดานะ มันไม่ใช่ลูกหนี้
อืม
แบบเป็นครัวเรือนนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นลูกหนี้
หนี้สถาบันหนี้ธุรกิจใช่ไหมคะ?
ภาคธุรกิจอ่ะ อ่ามันเป็นลูกหนี้ภาคธุรกิจคือลูกหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าหากว่าเราจะเอาเอาแยกออกไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วไปตั้งเป็นองค์กรต่างหากเนี่ยนะเพื่อจะมาบริหารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็มันก็มันก็คือลักษณะของการพิจารณาความสามารถในการชำระหนี้ของครอบครัวเนี่ยมันก็ดูจากเงินเดือนเท่านั้นเองครับ
อืมอืม
เงินเดือนแล้วก็หลักประกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองในแง่นี้เนี่ย ความจำเป็นที่จะ แยกออกมาเนี่ยนะฮะเป็นองค์กรต่างหาก นะหรือความจำเป็นเนี่ยที่จะใช้หลักในการแก้ปัญหาเช่นเดียวกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าไม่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 เหมือนกัน
อืม
อืม ค่ะ แต่ถ้า ถ้าสมมุติว่าสามารถทำได้จริง มีการวางหลักเกณฑ์ออกมา มีการมาร่วมมือกันของทางบริษัท ถ้า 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 ถ้าตีความตามที่คุณทักษิณพูด คือทางเป็นบริษัทเอกชนที่บริหารจัดการหนี้โดยตรง มันจะสามารถแก้ เอ็น พี แอล ได้จริง ๆ หรือเปล่าคุณธีระชัยมอง
คือ การแก้ เอ็น พี แอล เนี่ยนะฮะมันมันจะแก้ก็คือว่าจะต้องมีการลดหนี้นะลด ยอดหนี้นะฮะ
อืม
ลดเงินต้นเนี่ยนะนะ
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยที่ค้าง
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ลูกหนี้เนี่ย แก้แก้ปัญหาแก้ตัวใหม่ หรือไม่เนี่ยนะฮะในแง่ของไอ้ตัว ไอ้ไอ้ ความสามารถในการชำระหนี้ถ้ามันถ้ามันดูแล้วมันไม่มีทางเลยก็ต้องยอมที่จะตัดบัญชีนะฮะแล้วก็ตัดแทงหนี้ศูนย์ไป
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะนะมันมันเอ่อเป็นเป็นเรื่องที่ดำเนินการเนี่ย โดยปกติเนี่ยในระบบแบงก์ได้อยู่แล้วฮะ
อืม
นะโดยแบงก์เนี่ยอาจจะดำเนินการเองหรือไม่ก็มีการขายไอ้ลูกหนี้เนี่ยออกไปให้อยู่กับบริษัทบริหารสินทรัพย์นะฮะ
ค่ะ
มันไม่มีความจำเป็นที่ทางการเนี่ยจะต้องเข้าไปแต่ว่าถ้าถ้าหากว่าจะเข้าไปเป็นคนเจ้าที่เจ้าการนะฮะเสนอแนะแนวคิดอะไรเนี่ยก็ทำได้อยู่ละ
<chuckles> ค่ะ อืม
แต่ปัญหาคือถ้าไปแล้วเนี่ยนะฮะไปควักกระเป๋า
อืม
เติมความน่าเชื่อถือเข้าไปนะฮะ
อืม
ให้การค้ำประกันอะไรเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะกลายเป็นทำให้ปัญหาบานปลายแล้วก็
อืม
อืม
มันจะตกมาเป็นภาระของผู้เสียภาษีทั้งประเทศ
อืม
อืม
ทุกคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะในที่สุด
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคุณธีรชัยมองว่าการแก้ไขปัญหาหนี้ของประชาชนเนี่ยควรจะมีข้อเสนอหรือว่ามีแนวทางยังไงบ้างอะคะ
คือเอ่อผมเองเนี่ยนะฮะในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ นั่งได้นั่งแถลงข่าว ร่วมกับดร.อุตตมะสาวนายนสองอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เสนอแนวคิดไว้นะฮะว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย จะต้องมีการตัดลดตัวเงินต้นนะ
ค่ะ
ในลักษณะที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
อืม
haircut คือตัดผมนะฮะ
Haircut ค่ะ ค่ะ
พอตัดไปแล้วเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะมันก็จะเอ่อเรียกว่ายุติไปโดยอัตโนมัตินะฮะเสร็จแล้วเราก็เสนอแนะว่าให้เอาไอ้เงินที่ที่แบงก์เนี่ยจะต้องมีการชำระเนี่ยกับกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเอามาใช้เพื่อการนี้
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยต้องบังคับเนี่ยนะฮะให้แบงก์เนี่ยตัด เนื้อเนี่ยออกมาเนี่ยจากกำไรสะสมเนี่ยนะฮะด้วยเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าลูกหนี้เหล่านี้เขาทำกำไรให้กับแบงก์นะมาแล้วในอดีต
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถึงเวลาแบงก์ก็ต้องหาทางช่วยลูกหนี้เนี่ยเข้าไปด้วย
ค่ะ
เรามีข้อเสนอไปเนี่ยนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาหนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาเฉพาะหนี้ที่แบงก์เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
มันต้องไปควบคู่กันกับการสร้างรายได้ให้ประชาชนนะ
อืม
และนี่มันเรามาดูนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะฮะที่มันเน้นเนี่ยลักษณะของเมกะโปรเจกต์นะฮะ
ค่ะ
โปรเจกต์อะไร โปรเจกต์อะไรใหม่ๆแปลกๆอะไรเนี่ยนะแล้วทุกอันเนี่ยมันก็กลายเป็นโปรเจกต์ที่เน้นผลประโยชน์ไปให้กับกลุ่มทุนนะฮะ
อืม
อาจจะเป็นกลุ่มทุนพรรคพวกหรือกลุ่มทุนของผู้สนับสนุนพรรคอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีปัญหาว่ามันทำให้เกิดการกระจายรายได้ลงมาเนี่ยน้อยเกินไป
อืม ค่ะ
นะฮะลักษณะอย่างนี้นะผมว่าเป็นเป็นลักษณะของการวางนโยบายซึ่งมันมันมันไม่ไม่ไม่ทำให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมนะ
อืมค่ะ
แล้วไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ สังคมก็จะมีความตึงเครียด
ค่ะ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามอง มองในช่วงของห้วงเวลาที่คุณทักษิณออกมาหย่อนเรื่องของแนวคิดในการจะตั้งให้เอกชนมาซื้อหนี้เพื่อที่จะปลดปล่อยภาระของคนที่เป็น เอ็น พี แอล แล้วก็อาจจะได้กลับเข้าสู่การมีเครดิตกันอีกครั้งในห้วงเวลาที่ออกมาก่อนหน้าที่จะมีการอภิปรายแบบนี้ มองว่ามันเป็นการจุดประเด็นเพื่อ เพื่อ เพื่อที่จะไปกลบกระแสอภิปราย มัน มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าคะคุณธีรชัยถ้ามองในแง่การเมืองเลย
แหมอันนี้ อันนี้ผมคงไม่ไม่ชำนาญพอที่จะฟันธงนะแต่ว่า
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกที่ที่ท่านอดีตนายกทักษิณออกมาวิจารณ์ ในลักษณะนี้ในในจังหวะเวลานี้
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าในในผลทางการเมืองผมผมคงผมคงไม่ไม่ไม่ฟันธงครับ
อืม